เพราะฉะนั้นถึงเมืองทิพย์ไม่มงแต่แม่ก็ขอดีใจกับลูกทั้งสองน้องวีนาน้องพรฟ้าและแม่ดีใจ ไปอีกคนหนึ่งที่ได้ตำแหน่งได้มงก็คือน้องอเวนด้า
น้องอะไรนะแม่
น้องเวนด้า
ไม่ ไม่ใช่เวนด้าแม่อแมนด้า
ไม่ต้องมาพูดกับกู
น้องอแมนด้าแม่ไม่ใช่เวนด้า
ไม่
อืม
กูพูดตามนี้กูไม่ต้องใช้คำพูดของมึง
เออแล้ว
กูเป็นตัวของตัวกูเอง
เอาแล้ว
นะคะน้องเมนด้าเพราะฉะนั้นในการนี้นะแม่มีความปลาบปลื้มปิติยินดีใจ
เออ เออ
กับเจ้านำทั้งสาม
เออ
ที่ได้ผ่านเข้ามานะคะครอง เป็นเจ้านางที่ว่าครองใจคนเมืองทิพย์ อ๋อ
มาอีกแล้วแม่
ฮัลโหล มีการอะไรของมึง
เออ
หาใช้การของเมืองทิพย์ไหม โอ๊ยไม่ใช่เวลามาดูดวงกับมึงอยู่ จะดูควยมึงอยู่มึงจำไว้ โอ๊ยคนแบบกูไม่รับอมจำไว้ เออเจนนุ่นโบเสียงเรียกเข้าเออเนาะเออดังสนั่นไปถึงหัวควายมึงเลยเหรอ
เออ
ครับสวัสดีค่ะสวัสดีเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดคนสวัสดีค่ะแป๊บหนึ่ง ฮัลโหล มึงนี่โง่หรือว่ามึงควายจริงๆโทรมาไม่เคยดูเวลาเลยว่ากูทำการอะไรอยู่
เออ
ออกไปสัตว์
เจ๊อย่าวีนนะ
โง่ตลอด
เออ
กูไม่ใช่เพื่อนเล่นของพวกมึงมึงจำไว้ หาใช้การวิกาหาใช้การของมึงไม่
เออ
อีข้าไทยนี่ชอบโง่กัน
เออ
โทรไม่ดูเวลาเวลา
เออ
เออเจนนุ่นโบเสียงเรียกเข้าเออเนาะเออดังสนั่นไปถึงหัวควายมึงเลยเหรอ
เออ
ท็อปห้ามิสแกรนด์ปีนี้ กูให้ห้าหัวเมืองทางใต้
เอออย่างเช่นจังหวัดอะไรมั้ง
เมืองทิพย์ก็คือ
จัง
เมืองทิพย์ของกูก็คือเมืองปัตตานี
อ่าแล้ว
เมืองสงขลา
อ่า
เมืองพระนครศรีธรรมราช
อ่าแล้ว
และเมืองชุมพรภูเก็ต ห้าจังหวัดนี้จะต้อง
เออ
top ห้า
top ห้าเท่านั้น
ใช่ top ห้าเท่านั้น
การันตีทุกการันเตอร์แล้วยังการันตีทุกการันเตอร์
เอ้าการันตีจากพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์อีควาย
โอเครู้เรื่อง
โง่ นะคะเออแม่ชื่อเฟิร์นหรือลุงลีคะอย่าวีนนะถ้าอ่านเม้นต์นี้
เออโอเค
อีควายมึงคิดมาได้ไงกูน่ะไม่มีสัญชาติเป็นลุงใคร
แล้วแม่
นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่โอโอกูออกมาสร้างความสนุกบันเทิงให้กับพวกมึงเนี่ยอย่างน้อยคนที่ชอบกูคนที่ติดตามกูเขาได้ดูไลฟ์นี้แล้วเออเขาได้สาระเขาได้ความรู้ไป
นั่น
นะเราไม่เอา ไม่ต้องมาแกงกูจะแกงส้มแกงเหลืองจะแกงอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องมาแกงให้กูกิน
เออ
เออเพราะฝีมือการแกงของกูไม่แพ้ใคร
เออ
อืม เบล
ใช่แล้ว
ออกแถลงการจากเมืองทิพย์กูในนามพระมหาเทวีเจ้าของเมืองทิพย์ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามจาก Facebook จนถึง TikTok นะตอนนี้แล้วก็ขอ เอฟ ซี อยู่เย็นเป็นสุขมีเงินมีทองใช้อย่าขัดสนพร้อมด้วยเครื่องบรรณาการ ที่ส่งมาจากนครที่ส่งมาให้
นี่แถวบ้านบ้านบ้าน ข้างๆ
ออกแถลงการจากเมืองทิพย์
เออ
เนี่ยเครื่องบรรณาการที่ส่งมาให้อี อีอนันทิพย์เพราะฉะนั้น
เออแม่โชว์ด้านหน้าให้ดูหน่อยเลย
อีค่าไถตัวใดที่ส่งมาโปรดมารับคืนด้วยจากเมืองทิพย์
เออ เออ
เมืองทิพย์ไม่ไม่นิยมใช้ของต่ำๆแบบนี้
ของก๊อฟใช่ไหมแม่เออ
เพราะฉะนั้นกูในนามพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ไม่นิยมใช้เอาไป
ว้าวแม่ โอเคอย่าวีเลย
ฉันเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมเล่นกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจจะมีเพียงเธอเท่านั้น จะเอาเธอแค่คนเดียวอย่าทำให้เสียวและเลี้ยวรอบได้ไหม เพราะรักเธอจนหมดใจจะมอบให้เธอไปทั้งกายขอเพียงแค่เธอมารักกัน ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ